นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนยิง ad Facebook นะครับนะแบบ Lookalike นะครับนะปี 2022 นะครับนะ ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีทักทายคนที่เข้ามาดูในไลฟ์สด แล้วก็รับชมวิดีโอย้อนหลังด้วยนะครับนะ ขออธิบายเรื่อง กลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับนะก็มีเพื่อนๆมาถามว่านะครับนะ คุณสหฤทธิ์สอน Interest ไปแล้วนะครับนะ ก็ยิง Interest มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะ ยิง custom ก็แล้วนะครับ แต่รู้สึกว่า กลุ่มเป้าหมายเริ่มตันนะครับนะจริงๆเนี่ยนะครับเราก็มีทางออกอยู่เนาะ ถ้าเราประสบปัญหานะครับนะยิง ad ไปแล้วสักระยะหนึ่งแล้วมันเริ่มตันนะครับนะปกติเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยได้ inbox รัวๆเลยนะครับใครที่ยิง ad มาเนี่ยจะรู้ว่าภายในวัน2วันแรกเนี่ยได้ inbox มารัวๆนะครับแต่วัน หลังๆเนี่ยยิงไปสักเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเริ่มอืดความถี่เริ่มมากนะครับ จากยอดขายเนี่ยที่เคยขายได้เยอะเนี่ยมันก็จะ drop ลงนั่นเองนะครับนะทีนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมาย Lookalike เนี่ยมันก็จะมาช่วย ในเรื่องของลดความเหลื่อมล้ำนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมแบบขายพวกสบู่เนี่ยแน่นอนว่ากลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ย ค่อนข้างจะแคบอยู่แล้ว แต่อีกคนนึงเนี่ยขายแบบพวก รถยนต์นะครับกลุ่มเป้าหมายเขากว้างอยู่แล้วเนาะ พูดง่ายก็คือใน Lookalike เนี่ยมันก็จะมาช่วย ในการลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้นะครับนะพูดง่ายก็คือจะทำให้ ad ของเราไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีทางตันนะครับ นั่นเองนะครับ อ่ะนะครับ แล้วก่อนที่เราจะยิง ad แบบ Lookalike เนี่ยนะครับ ในคลิปนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่นะครับนะพูดง่ายก็คือถ้าคนที่จะยิง Lookalike ได้เนี่ยนะครับ ต้องเริ่มสร้าง Fanpage Facebook และก็ลงโฆษณาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะถึงจะเริ่มยิงแบบ Lookalike ได้นะครับนะ แล้วยิ่งแบบว่าเรายิงเป็นแบบ Interest Custom เนี่ยนะครับ ยิ่งยิงCore Audience เนี่ยก็คือ Interest เนี่ยเรายิ่งอัดงบไปเยอะเลยนะครับ ฐานลูกค้าเนี่ยกว้างนะครับนะถ้าฐานลูกค้ายิ่งกว้างเนี่ยนะครับ Lookalike ของเราเนี่ยก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับนะพูดง่ายๆคือนะครับยิ่งกว้างนะครับนะยิ่งมีข้อมูลต้นแบบ เราเนี่ยกว้างเลยนะครับนะแล้วก็เอาข้อมูลต้นแบบตรงนั้นน่ะ มาทำ Lookalike นะครับ ยิ่งกว้างยิ่ง เยอะนะครับนะ ยิ่งเล่นได้หลายรูปแบบเนาะอ่ะนะครับ ก็มาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ New tab อ่ะ มาที่ตัวจัดการโฆษณาแล้วเนาะอันนี้คลิปนี้ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับ มือใหม่ปิดคลิปไปได้เลย แล้วก็ไปดูพวกสอนสร้างเพจ พวกการตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พวกการยิง custom อะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะนะครับ ทีนี้นะครับนะ พอเรามาที่หน้าตรวจการโฆษณาปุ๊บเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ1แคมเปญสามารถประกอบไปด้วยกี่ชุดโฆษณาก็ได้กี่โฆษณาก็ได้นะครับแคมเปญมีไว้ทำอะไรนะครับมีไว้โคลนเพื่อเปลี่ยนวัตถุประสงค์นะครับอยากจะเพิ่มงบเพิ่มอะไรไปก็ได้เนาะ ชุดโฆษณาเนี่ยเอาไว้เปลี่ยนพวกความสนใจพวกอายุเพศจังหวัดตำแหน่งการจัดวางอุปกรณ์มือถืออะไรก็ว่าไปเนาะส่วนโฆษณาเนี่ยเอาไว้พวกเปลี่ยนพวกคอนเทนต์นะอย่างเช่นแบบว่าเรายิงรูปภาพไปแล้วไม่ work แล้วก็เปลี่ยนแบบวิดีโอหรือเปลี่ยนรูปภาพใหม่ซ้ำได้นะครับนะส่วนการโคลนก็ไปย้อนดู EP หลังๆเอานะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะทีนี้นะครับนะพอเราอธิบายแล้วนะครับ เรื่องแคมเปญเรื่องชุดโฆษณาเรื่องโฆษณาแล้วเนี่ย เรามาอธิบายเรื่องกลุ่มเป้าหมายของ Facebook ด้วยกันนะครับนะ Facebook เนี่ย มี3กลุ่มเป้าหมายด้วยกันนะครับกลุ่มเป้าหมายที่1ก็คือนะครับ Interest นะครับนะ Interest ก็คือเพื่อนใหม่ นะครับพูดง่ายๆก็คือเพื่อนใหม่2นะครับก็คือ Custom นะครับ Custom ก็คือยิงไปหาเพื่อนเก่านะครับ3ก็คือ Look Alike นะครับ Look Alike ก็อาจจะยิงได้ไปสักหาเพื่อนของเพื่อนใหม่ก็ได้หรือหาเพื่อนของเพื่อนเก่าก็ได้เนาะนะครับนะ อ่ะนะครับทีนี้นะครับเราก็มาที่เครื่องมือตรงทั้งหมดตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วเรามาที่คำว่ากลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ อ่ะมันก็จะซับซ้อนนิดนึงเนาะไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับทีนี้นะครับสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ยปกติเราก็จะกำหนดเองเนาะทีนี้เรามากดคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันนะครับก็คือเราจะยิง lookalike นะครับ แล้วเราก็เลือกแหล่งที่มานะครับ ถ้าใครมี Pixel เนี่ย มีแคตตาล็อกเนี่ยก็เลือกแหล่งที่มาจาก Pixel และแคตตาล็อกได้นะครับหรือถ้าใครไม่มีอะไรเลยพูดง่ายๆก็คือสร้างเพจมายืนงงๆในดงสล็อตเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มาที่แหล่งที่มาอื่นก็ได้เนาะ ก่อนที่เราจะเขาเรียกว่าอะไร จะสร้าง Lookalike เนี่ยเราต้องมี custom เป็นแบบต้นแบบก่อนนะครับ ส่วนวิธีการสร้าง custom audience เนี่ยก็ได้อธิบายไป หลายต่อหลายคลิปแล้วนะก็ไม่อธิบายเพิ่มแล้วนะ ทีนี้ผมก็อาจจะเลือกแหล่งที่มา custom อย่างเช่น custom comment 30 วันนะครับวิธีการสร้างวิธีการอะไรผมก็อธิบายไปแล้วเนาะ ขี้เกียจจะอธิบายซ้ำแล้วค้นหาภูมิภาคนะครับ ก็ได้เป็นภูมิภาคไทยนะครับ ทีนี้นะครับจำนวนที่จะ ของกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันเนี่ยผมแนะนำว่าตรงเนี้ย ถ้าเป็น 1% เนี่ยก็จะแม่นที่สุดเนาะ 2% ก็แม่นรองลงมานะครับ หลุด ขอ refresh แป๊บหนึ่งนะครับคอมค้างนะครับ มันไม่เสถียร สำหรับใครที่อยากจะ payment ผมก็ payment ได้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยเสถียรอ่ะผมเลือกแหล่งที่มานะครับ คอมเมนต์30 วันอ่ะภูมิภาคไทย เนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้แหละผมก็ พยายามดันด้นเอาทำคลิปไลฟ์ไปเนาะนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเลือกจำนวนแหล่งที่มาคล้ายคลึงกันเนี่ยผมแนะนำว่า เป็นประมาณ 1-5% ก็พอเนาะ เราอาจจะสร้างทีละตัวหรือเราอาจจะเลื่อนตรงนี้นะเป็น 5% ก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่เราหรือว่าอาจจะตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นทั้งหมด 5% เราสามารถลุกเล่นตรงนี้ได้เนาะผมก็อธิบายไปแล้วเนาะ ก็ไม่อธิบายซ้ำแล้วขี้ค้านนะครับ เอาเป็น 5% แล้วกันนะครับ กดตรงนี้เป็นเลข 5 นะครับ กลุ่มเป้าหมายก็ประมาณนี้เนาะที่คล้ายคลึงกัน 1% ของ custom 1-2% ของ custom 30 วัน 2-3 3-4 4-5 นะครับ หรือใครจะสร้างกด 1 ตรงนี้แล้วก็กดเลข 1% ตรงนี้แล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมายทีละตัวทีละตัวนะครับตัวที่ 2 ก็เป็น 2% กดสร้างไปได้เลย ตัวที่ 3 ก็เป็น 3% กดสร้างไปได้เลย กดหรือนะครับนะถ้าใครขี้เกียจเลยก็เอาเป็น 5% เลยครับกดสร้างกลุ่มเป้าหมายนะ ขี้เกียจแล้วนะครับ เอาเป็น 1% แล้วกันยกตัวอย่างแค่ 1 ก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังยิงไม่กว้างถึงขนาดนั้นนะแต่สำหรับใครที่ยิงแบบกว้างแล้วก็ตั้งเป็น 5% ได้เลยอะ ลอง 1-3% ดูซิว่าจะสร้างได้หรือเปล่า ยังไม่ได้อีก1% น่าจะได้แล้วแหละ อ๋อรู้แล้วทำไมมันสร้างไม่ได้เพราะว่าผมเคยสร้างไว้แล้ว <laughs> ขออภัยนะครับนะเคยสร้างไว้แล้วอะ สมมติพอสร้างปุ๊บนะครับนะก็มาที่ตัวการโฆษณามาที่เครื่องมือทั้งหมด ตัวการโฆษณาเลยเนาะ เคยสร้างไว้แล้วลืมนะครับนะ ปกติถ้าเราสร้างไว้แล้วเนี่ยมาที่เครื่องมือทั้งหมดของว่ากลุ่มเป้าหมายก่อน ถ้าเราเคยสร้างไว้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับเต็มเลยนะครับเราสามารถลบได้เนาะ ปกติเนี่ยนะครับนะถ้า แนะนำนะถ้าเราเคยสร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ไว้เนี่ย ถ้าผ่านไป1เดือนแล้วเนี่ยเราควรลบไอ้พวกนี้ทิ้งเลยกดติ๊กถูกแล้วก็ลบไปได้เลยเนาะ เพราะว่า Facebook เนี่ย AI มันจะเรียนใหม่ทุกๆ1เดือนนะตามที่ผมมีประสบการณ์มานะครับ แล้วก็ลบพวกกลุ่มเป้าหมายตรงนี้แล้วก็สร้างใหม่ได้เลยนะครับนะ ทีนี้ก็มาที่ ตัวการโฆษณาเนาะหลังจากเราสร้าง Lookalike เสร็จแล้วนะครับนะ พอเราสร้าง Lookalike เสร็จนะครับเราก็มายิงแบบข้อความเลยเนาะเรียกแคมเปญกดสร้างกด เลือกวัตถุประสงค์ข้อความนะครับ ยิงแบบข้อความเลยเปิด CBO อะไรไปให้เรียบร้อยนะครับ300ต่อวันกดถัดไปนะครับ เลือกเพจนะครับ เลือกเพจที่เราสร้าง Lookalike เมื่อกี้นี้นะครับ ใส่กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้เนาะเรื่องกลุ่มเป้าหมายสร้างใหม่ตรงนี้ผมขี้เกียจอธิบายเพิ่มแล้วนะครับตำแหน่งการจัดวางเนี่ยก็ ประมาณนี้ถ้าเราเป็นแบบข้อความไม่เอาอินสตาแกรม ไม่เอาอันนี้ ทีนี้กดถัดไปนะครับ แล้ว พอมาที่คอนเทนต์ปุ๊บนะครับนะ ในส่วนของชุดโฆษณาอธิบายนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยคุณติ๊กตามนี้ได้เลยนะครับ อายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องใส่ความสนใจหรือพฤติกรรมหรืออะไรตรงนี้เนาะ ปล่อยมันว่างเปล่าไปเลยใส่แค่เพศกับอายุนะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ เอาเป็นแบบลุกอะไรเมื่อกี้นี้เนาะ เมื่อกี้มีกี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างครับเนี่ยผมงงกันหมดแล้ว คนที่เคยคอมเมนต์เหรอ อ่ะ 2 ถึง 3คนที่เคยคอมเมนต์ 1 ถึง 2คนที่เคยคอมเมนต์ ก็หาดูเนาะ คำว่าคนที่เคยคอมเมนต์ หมดแล้วนะครับก็จะมี 1% 1-2% 2-3 เนาะ ทีนี้ตำแหน่งการจัดวางก็ สโคปเอาตามนี้นะครับกดถัดไปได้เลยนะครับ กดเลือกแคมเปญเลือก โฆษณาเนาะนะครับนะก็แล้วแต่เรานะครับโฆษณาเนี่ยผมแนะนำว่านะครับ ใส่เป็นรูปเดียวอัตราส่วน1:1เนาะ แล้วก็เลือกโพสต์ได้เลยเลือกโพสต์จากหน้าเพจก็ได้นะโพสต์ที่เผยแพร่แล้ว ใส่ลงใส่รูปใส่วิดีโอใส่คอนเทนต์อะไรของเราไปเนาะไม่อธิบายเพิ่มแล้วนะครับพิกเซลใครที่มีพิกเซลก็ติ๊กนะครับใครที่มีเว็บไซต์มีเพจก็ติ๊กใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องติ๊กนะครับนะ กดเผยแพร่อะไรที่เรียบร้อยเนาะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับนะสำหรับใครที่อยาก payment ผมก็ ขึ้นช่องทางการ payment ให้ทาง description YouTube นะครับนะก็ payment กันมาได้นะครับค่าน้ำค่าขนมค่ากาแฟค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณก็พอแล้วนะครับนะก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ